ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับผมน้องกวักของผมนะครับผมโดนลมจนแบบว่าต้นเอ็นราบลงไปเลยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการช่วยเขากลับมามีลำต้นตั้งตรงกันนะครับ ว่าทำอย่างไรกันดีครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับ วันนี้ เราจะมา ช่วยต้นไม้ที่มันล้มนะครับ จากเวลาที่โดนลมนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกแทบทุกๆวันนะครับผม อุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือตัวไม้นะครับ อันนี้เราก็ใช้ตะเกียบหาง่ายดี แล้วก็ลวดสำหรับที่เราจะเอามาใช้ดัดต้นไม้ของเรานะครับ แล้วก็กรรไกรสำหรับที่จะมาตัด ทีนี้เนี่ยไอ้ลวดที่ใช้ดัดต้นไม้เนี่ยนะครับ ก็คือหาซื้อได้ในร้าน 20 บาทนะครับ ก็มีขายหรือว่าร้านอุปกรณ์ต้นไม้ม้วนหนึ่งไม่กี่บาทครับผมม้วนหนึ่งยาวประมาณสัก5เมตร10 เมตรนะครับ ราคา 20-30 บาทนะครับผมเท่านั้นเอง ก็ข้อดีก็คือเขาจะเป็นลวดอ่อนนะครับ สามารถดัดตามที่เราต้องการได้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ครีมหรืออะไรนะครับผมแล้วก็ จะหุ้มด้วยพลาสติกนะครับผมเป็น PVC ที่แบบว่านุ่มนะครับผมแล้วก็อ่อนโยนกับตัวต้นไม้นะครับไม่แนะนำให้ใช้ที่เป็นลวดที่เป็นเหล็กล้วนๆนะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เขาโดน เจอกับ อากาศร้อนๆหรือเจอแดดเนี่ยนะครับลวดที่เป็นเหล็ก จะมีความร้อนสูงและก่ออันตรายกับเกิดอันตรายกับต้นไม้ของเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย อันดับแรกนะครับ ผมก็จะสำรวจต้นไม้ของผมก่อนนะครับ ผมว่าลองเขี่ยๆดูว่าตรงบริเวณหัวข้างใต้เนี่ยนะครับผม เนื่องมันมีปัญหาหรือเปล่ามีรอยช้ำอะไรหรือเปล่านะครับผม คือเพื่อที่จะแน่ใจว่าไอ้ที่ต้นไม้มันนอนลงไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดโรคนะครับน่าอาจจะเป็นจากที่มันถูก แรงลมกระทำ ก็เขี่ยดูนะถ้าเกิดว่าต้นไม้มันเป็นรอยช้ำมีรอยแบบช้ำๆไม่เป็นรอยช้ำๆ ก็จะต้องรื้อออกนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหน้าตาดูดีนะครับเราก็ไม่ไปยุ่งอะไรแสดงว่าไอ้ที่ต้นเขาล้มเนี่ยก็คือมันเป็นจากที่เราโดนที่เขาโดนลมนะครับเราก็ช่วยเขาหน่อยหนึ่งเพื่อที่ทำให้ลำต้นเขาตั้งตรง เราก็ใช้เนี่ยครับผมก็จะใช้ตะเกียบเนื่องจากว่ามีความแข็งแรงมั่นคงนะครับแล้วก็ปักลงไปในกระถางทีนี้เวลาปักเนี่ยที่สำคัญเลยอย่าไปปักตรงบริเวณตรงใกล้กับตัวโคนลำต้นนะครับนี่ต้นเขาอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราไปปักแบบใกล้ๆกับลำต้นเลยเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความเสียหายกับลำต้นใต้ดินหรือหัวใต้ดินของเขานะครับ แล้วก็ต้นไม้ของเราก็จะยิ่งได้รับความเสียหายเข้าไปใหญ่นะครับเพราะนั้นก็คือผมก็จะใช้วิธีการ จิ้มลงไปนะครับผมที่บริเวณตรงอันนี้คือเขานอนมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับนอนมาฝั่ง ตรงนี้เราก็ใช้ตัว ไอ้ตะเกียบของเราเนี่ยหรือไม้ของเราเนี่ยปัก ตรงฝั่งตรงข้ามผมก็ฝั่งปักที่บริเวณมุมด้านตรงข้ามกับ จุดที่เขานอนลงไปนะครับเพื่อที่เราจะใช้ตัวลวดเนี่ยนะครับผมสำหรับดัดเนี่ยมาค้ำไว้ลักษณะแบบนี้ให้เขาตั้งตรง ทีนี้เวลาที่เราทำเนี่ยนะครับก็คือพยายามกวนต้นไม้ของเราให้น้อยที่สุดนะครับเราก็ไปจัดการ ที่พันที่บริเวณตรงตะเกียบของเราก่อนนะครับหรือไม้หลักถ้าใครไม่มีลวดก็ใช้ตัว เชือกฟางอะไรก็ได้นะครับวัสดุที่เราหาง่ายแต่นี้ผมทำคลิปมานำเสนอว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้นะครับผม เราก็ดัดปึ๊บนะครับผมจะดัดง่ายมากเลยนะครับผมดัด ปึ๊บให้เขาอยู่ในเพื่อที่จะให้เขากลับเข้ามา มีลำต้นตั้งตรงเสร็จแล้วก็มาพันที่ หลักไม้ของเราอีกทีนึงนี่ นะครับก็จัดระเบียบนิดนึงนะครับทำด้วยความระมัดระวังช้าๆไม่ต้องรีบ แค่นี้เองครับผม นะเดี๋ยวผมจัด ระเบียบนิดนึง นี่แหละครับ ละครับแค่นี้เองต้นไม้ของเราก็ กลับ น้องกวักของเราก็กลับมานี่แล้วกลับมามีลำต้นที่ตั้งตรงแล้วนะครับก็ช่วยเขานิดนึงแล้วก็ตอนรดน้ำก็อาจจะต้องระมัดระวังเอาละครับก็ จุดที่จะต้องทำดูแลนะครับต้นน้องกวักของเราหนึ่งนะครับสำรวจถ้ามันล้มลงไปเนี่ยสำรวจรากเขาก่อนว่า รากมีปัญหาหรือมีเรื่องการติดเชื้อหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเรื่องของการติดเชื้อเราก็ถ้ามีการติดเชื้อนะครับมีรอยช้ำหรือมีเชื้อราเนี่ยก็คือต้องรื้อดินเลยนะครับผมอาจจะป้ายปูนแดงทาน้ำผสมไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับผม แล้วก็ ถ้ามันไม่มีนะครับก็คือเป็นจากโดนแรงกระทำนะโดนแรงลมแล้วก็เอามาช่วยเขาให้กลับมีลำต้นตั้งตรงแบบนี้นะครับเดี๋ยวพอเขา ได้น้ำได้อาหารแข็งแรงขึ้นโดนแดดแข็งแรงขึ้นเขาก็จะแข็งแรงแล้วตั้งมีลำต้นที่ตั้งตรงเราก็จะเอาไอ้ตัวลวดนี้ออกนะครับจุดที่สำคัญนะครับ1ปักไม้อย่าไปใกล้ลำต้นมากเดี๋ยวจะทำให้ลำต้นใต้ดินเสียหายอันที่2นะครับผมก็คือลวดที่ใช้นะครับหรือวัสดุที่ใช้ขึงเนี่ยจะต้อง ไม่เกิดอันตรายกับตัวต้นไม้ของเรานะครับอันนี้ก็คือเป็นลวดสำหรับดัดต้นไม้ก็คือหุ้มพลาสติกนะครับก็มีความนุ่มนวลอ่อนโยนนะครับกับต้นไม้ของเรานะครับอย่าใช้ลวดที่เป็นโลหะนะครับผม ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับก็คือใช้เชือกที่เป็นพวกเชือกฟางก็ได้นะครับหรือก็ไอ้เชือกมัดเอกสารก็ได้นะครับผมเพราะว่าอันนี้คือเวลาโดนแดดเนี่ยเขาก็จะไม่ทำให้ไม่ก่อเกิดความเสียหายกับลำต้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงถ้าเกิดว่าเชือกเราถ้าเชือกเล็กเกินไปเนี่ยเราต้องระวังเพราะนั้นมันเล็กมันก็เหมือนจะไปสีกับลำต้นเวลามันโดนลมมันก็โยกไปโยกมาทำให้สีกับลำต้นแล้วก็ลำต้นอาจจะเสียหายได้ครับผม เอาละครับวันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆอันนึงที่ผมเอามาแชร์ให้ฟังว่า มีวิธีการอนุบาลแบบนี้มีวัสดุที่เป็นลวดสำหรับในการดัดต้นไม้แบบนี้นะครับเผื่อท่านผู้ชมจะนำไปประยุกต์นะครับใช้กับการปลูกต้นไม้ในร่มนะครับในบ้านของเราเอาละครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ